สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามเช้า กับบ่เช้าดอกว่า สายแล้ว เดี๋ยวพาเบิ่งสร้างเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นก็ เฮ็ด โครง สร้างใหญ่
ไล่สดบ่เลย
อัดคลิป อัปเดตให้แม่ๆน้องมานะเบิ่ง อันนี้อีหยังก่อนนายาวเขาเอิ้นว่าหยังก่อน อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อน
โอ้
ฮะ
เจ็ด
คอมัน ใส่คอแต่งคอ แต่งคอแต่งโครง ฮะ บ่ถามนายาวว่าอะไรเขาเอิ้นว่าอีหยังก่อนวะ
ก้อนเจ้าไว้สักก่อน จังหวะ
จังหวะ
เห็นบ่มึงถือไปบ่ อยู่ทั้งสาวกับพี่เด้อ มึงไปไว้ใส่
มื้อนี้แดดบ่แห้งพี่น้องแต่ว่าก็เอา
เอาตัวนี้กินก้อนก็ได้ แล้วก็จังได้พักกัน
เฮ็ดเขาได้ซะบ่บัดนี้
มันบ่ชัน
อ๋อไปสามเหลี่ยม บ่
บ่มันบ่ชันครับ ยันน้ำมันไหลย้อน
อ๋อก็เลยได้เฮ็ดเข้ามาเพื่อจะให้มันสั้นลงข้างล่างมากกว่าตอนต่อที่แรกมันบ่สั้น ย่านน้ำไหลกลับคืน แดดเริ่มออกแล้วบัดนี้ แม่น9 โมงแล้วบัดนี้
จังหวะ
เนาะแดดออก
เอานั่นเลยนะครับ เอาขึ้นนั่นเลยขึ้นเทละโตก็ได้
เอาได้ก่อน
เอาขึ้นเทละโตก็ได้จังงั้นเอาไปซอยใส่
เออ
ยังไปเสียบทั้งเรื่อง
เดี๋ยวใครยกดากมันขึ้นอยู่จังหาเส้น
เอาเชื่อมใช่เชื่อม หัว
เออเชื่อมแล่นทีละก้อน ก็แล่นนี่ก้อน
เออได้
เสียบตรงนะบ่
ตัวนั้นก็ว่าตัดไม้รถ
ว่าสั่นละ นะครับแต่
เมื่อวานนี่พากันยกเสาอันนี้พี่น้อง ยกเสาขึ้นแล้วก็เท พื้นปิดหน้า เทพื้นปิดหน้า มาที่นี่ก็สีใส่โค้งมื้อนี้ ใส่โค้งมื้ออื่นอาจสิได้ มุงหลังคาหรือเปล่า ต้องถามพ่อปอ ใส่โค้งกะ น่าสิแป๊บเดียวนะมั้งใช่ไหม แต่ก็สิบ่แป๊บดอกวะ แต่เฮามองเบิ่งอาจสิแป๊บเดียวแต่เพิ่นเฮ็ดอาจจะบ่แป๊บ อาจจะ ประมาณเที่ยงใส่โค้งแล้ว เนาะ
มุ่งอยู่แล้วมัน
เนาะ ใส่โค้งแล้วเพราะว่าแป๊บๆโค้งกับแป๊บเดียวนึงเนาะน่าจะประมาณเที่ยง ช่วงบ่ายก็น่าจะมุง
มันมากครับเขาจะเอาจังไหน
คือว่าใส่อันเดียวก่อน
ว่าแล้วนั่น
บ่ทันคือว่าบ่ทันเชื่อม
เขาจะเอาขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่
คือว่าตัวเดียว
นี่ภาพของปล่อยเกี่ยวออก
มาวัดมายาวไปเฮ็ดจังได มาวัดมายาวไปเฮ็ดจังได อันเดียวบ่ เอาคืนเลยอันเดียวคืออันเดียว
ขึ้นเลย คือจะได้ถามคือเท่าตัว เป็นภาษา
เอาคืนไปสิบ่ได้ยกอันนั้นมาบ่
ยกอยู่
เอาคือทางนี้เออก็จะสั่นกันสิว่าทางนี้ก่อนบ่เนาะ
อืม
ทางขึ้นทางนี้
เขายาเขายังก็ ว่าอยู่เสามันสูงกว่ากันยังวะ
บ่
เออ
เสาบ่ซ้ำกันบ่
แม่น
เบิ่งแต่เบิ่งเขาเบิ่งอัน เหมือนทั้งเทิงใหญ่อันตรงกลางหน่อยก็ยังแม่นเมื่อวานนี่
เออก็จังว่านั่นแหละ
วัดแล้ววัดอีกอยู่ก็บ่ตกบ่ตก
จักไปเฮ็ดแนวใดแต่ว่านั่น
เสาแล่นลบ
ว่าซุมนี้มันไทยระดับอันได้อยู่
เหมือนมันเอียงเนาะเสาเนาะอันนี้
แม่น
ต้นนี้
แต่ว่านั่น หน้าเบิ่งมันก็ได้อยู่เด้ ต้อมนั่น
ได้อยู่เบิ่งเมื่อวานแต่ว่าอันเหมือนหัวมันจะเฉียงเข้าน้อยเดียว มีแต่ละเบิ่งเมื่อวานนี่มันได้อยู่แล้วบัดนี้แต่ว่าเหมือนหัวอันนั้นมันจะขึ้นน้อย
ตัวนี้ออกประมาณ3 เส้น
มันจะเข้ามาน้อยเดียว มาแม่มายกมาแม่ โอ้โอ้มาหักที่อก คักเถอะ โอ้ โอ้ เอ้ยจับจับ ลงมาตกหูเนี่ย
โอ้ห่อนเจ้า
ฮอนแล้ว แล้วพี่น้องเอาพอปอกกับสิใส่นี่ขึ้นก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนจัดแจงแล้วแค่จะสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะจ๊ะเนาะให้เพื่อนจัดแจงก็ไว้สิอีหยังจังไหนจังไหน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าแม่แม่น้องมานะก็รอติดตามได้เลย จะได้ดูทุกขั้นตอน แคทมาอยู่บ้านแล้วสิถ่ายให้เบิ่งทุกขั้นตอน เนาะพี่น้องเนาะ